มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสักกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหามเนมหาตาภิกขุสังฆัญจะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนามยัมปิ เยนะภควาเตโนปสังกเมยามะ อุปสังกมิต ตา ตวา ภควันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะระวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปาเสสาเลยะ ปัสสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะ เมวะสุทาเวเสสุเตเวสุอันตาวิ ระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิ วาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังจิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสามโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหิอิมังธัมมสวะ สมยัง ทิ ทักขิตาเยวะอปาราชิตังสังคันติอัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตตะภิกขโว ตถาสมาทหังสุจิตตังอะ อัตตโน อุชุกะ มะกังสุสาลิสารถีวะเนตานิ คาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เจตวาขีรังเจตวาปริคังอินทขีรังโอ อาจจะมะเม ชาเต จะรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมาตา สุทันตุ สุสูนาคาติ อาตโข อปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อปายภูมิง ปหายะ มนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อาตโขภควาสะ อะถโขภควาภิกขุอามันเตสีเย ปุยเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเว อาหิสุงอติสามัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมะ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตุ อนาคตมัทานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิต สามิภิกขเวเทวกายานังนามามิขิตยิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสมิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถะ สาธุกังมะนะสิกะโรธะ ปาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกสเมอัฏฐภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาคิริทัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมะหัง สาภิสัมพุโนโอทาตะมานาสาสุทาวิปัสสนะมา มะนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนัง เตสังปตุระหงญาณังอมนุสสานะ ทัสสนังอเปเกสตมะทะขุงสหัสสังอาถาสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามาทะขุงสุงอเปเกนันต มัทะขุงทิส สัพพา phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรมหาราชาสมันตา จตุโรทิสาทัตทันละมานา ทังสุ วเนกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจาวิภูโตสหจันทโนกะมะเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะ เทวสุโตจะ มาตลิจินตเสโนจะคันทโพนโรราชาสโน ชโนสโภ อาคูปะจะสิโข เว เจวะติมพรูสุริยวัจฉสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสสา ลาสหตัชกากัมภรัสสตรา อาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสา สาหารันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู วาหิวหายตาเต วานามัชฌะ ปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะ มามัน นามังอภยันตนานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวาหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกันสุพุทธัง ชิตาวชิหะ วชิระหัตเถนะสมุทัง อสุราสิตาภาตโลวาสวัส เสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคาสา เวปจิตติสุจิติ จะ ปหาราโทนมุจีสห สัตตัญจะภาลิปุตตานังสัพเพวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังราหูพัทธมุปาคมง สมายุธานิพัทธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง โออา โป จะเทวาปฐวีจะเตโชวาโย ตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมยัสจะยัสสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสนากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนดูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาโคปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาโค ปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวา อาคูมันทาวาลาหกา วาสูนางวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสนากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาภูสหภูเทวาชาลามัคคิสิขาวิวะ อริขกาจโนราชา จโนชาจะภุมมาปุพพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอุอัจ จุตา จะอเนชกาสุเน ยารุจิราอาคูอาโควาส วาเนสิโน ทัสเสเตทัสนากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา <coughs> นามหาสมานามนุสสามนุสสุตมา ขิทธาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกา อาถาคูหะ ระโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาโคเทวา <coughs> ยัสสสิโนทัสเสเตทัสนากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอากูเวคานัสสาสห โอทาตะไคหาปาโมขาอาโคเทวาวิจักขณา สัทธามตาหารคชามิสกาจะยัสสสิโน ทะ นายังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสสติทัสเสเตทัสนากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง <coughs> เขมิยา ตุสิตา ยามากัตถกาจะยัสสสิโน สัมพิตราลามเสฏฐา โชตินามาจะอัสสวา นิมมานรติโนอาภูอัฏฐาภูปารณิมมิตาทัสเสเตทัตรากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อเทเตเทวนิกายาสัพ เพนานาตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สัทธิสาสหปวุฒาชาติมังขีลัง โอภตินนะมะนาสวัง ทักเข โมฆะตรังนาคัง จันทังวะอาสิ ตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโถปรมัตโตจะ ปุตตา อิทิมันโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพระมโลกานังมหาพรหมพิ ติถติ อุปปันโนชุติมันโตภิสมากายโยยัสสสิโส พระเสฏฐาอิสราอาคูปัจเจกาวะ ปัจเจกาวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาระ เสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหาถาพันธะถะ นาเคนะพันธมุตมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัฏฐะมามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินา สารมาหัจจะ สรังกัตวานะ เพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค หานายันโตสาวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอสังอาสยัง วา เส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววิขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนัง วีตาราเคหิปะกามุงเนสังโลมันปิอินชยุง อเพวิชิตสังคามา พยาติตายสสิโนโมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเน สุตาตีสาธุ